ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายสรส ลิมตระกูลครับ
ครับ ผมนายปิยกิจยุวลีครับ
ก็ธุรกิจที่พวกผมนะครับ ตั้งชื่อไว้ก็คือมานีของทอดครับความเป็นมาในการ เอ่อ ตั้งธุรกิจนี้ก็เพราะว่า พวกผมส่วนตัวชอบกินของทอดครับ เพราะว่าง่ายดีครับ แล้วก็รวดเร็วด้วยในการกินสะดวก
ส่วนสถานที่ตั้งของร้านเรานะครับ เราเลือกที่สุขุมวิทยี่สิบสามนะครับ ซึ่งว่าเป็นที่ที่มี บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที ผ่านนะครับ ลูกค้าเราจะได้มาได้สะดวก แล้วก็มันง่ายต่อการเดินทางด้วยครับ อีกอย่างร้านเราเนี่ยก็มีมหาลัยกับโรงเรียนรอบๆด้วย ซึ่งทำให้เรามีลูกค้าหลายกลุ่มครับ ร้านมานีของทอดของเรานะครับอ่าเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดร้านเดียวในย่านนั้นเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบพวกร้านอาหารต่างชาติซะส่วนใหญ่ อีกอย่างคือร้านมานีของทอดของเราเนี่ย มีเมนูที่ทำได้รวดเร็วครับ แบบพวกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างนี้ แบบเพื่อแบบเผื่อเวลามีคนหิวจัดๆอะไรอย่างนี้ครับ
สำหรับเรียนที่มาสายด้วยครับ
แหล่งที่มาของเงินทุนของธุรกิจเรานะครับ จะแบ่งเป็น เราเราลงทุนเอง เจ็ดแสน บาทครับ แล้วไปกู้มา สามแสน บาท ธนาคารที่เราเลือกไปกู้นะครับ คือธนาคารออมสิน ซึ่งที่เราเลือกธนาคารนี้เนี่ย เพราะว่าเงื่อนไขไม่เยอะเท่าธนาคารอื่น อีกอย่างคือเราเพิ่งเริ่มทำเนี่ย มันจะสะดวกกับเรามากกว่า ส่วนเรื่องอัตราภาษีของธนาคารออมสินนะครับ มันอาจจะเยอะกว่าธนาคารอื่นบ้าง แต่ว่าเรากู้มาในจำนวนน้อย ซึ่งเรายอมรับได้ที่จะเสียภาษีให้กับธนาคารในจำนวนนี้ครับ
ก็นะครับพวกผมก็เลือกที่จะจัดตั้งธุรกิจเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือข้อดีนะครับ ก็คือจัดตั้งได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีข้อบังคับทางกฎหมายน้อย แล้วก็แบบว่ามีอิสระมากกว่า บริษัทนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็จะหาเงินทุนได้น้อยกว่าแบบบริษัทนะครับ แล้วก็เสียภาษีเยอะกว่า แล้วก็ขาดความน่าเชื่อถือครับ ก็นะครับจะมีประเภทของภาษีอากรที่เราต้องจ่ายนะครับ ก็คือมีภาษี บุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็มีภาษีที่ดิน ภาษีป้าย แล้วก็ภาษีหักมาที่จ่าย ก็เดี๋ยวผมจะเปิดรูปภาพ งบกำไรขาดทุนของเดือนแรกให้ดูนะครับ